สวัสดีครับ รีวิวเกษตรยุคใหม่ครับผม นี่ก็จะเป็นเชอรี่สีทองสนิมนะครับ กำลังขึ้นไข่นะครับผม นี่ครับกำลังขึ้นไข่นะครับ มีไข่ไปแล้วก็มีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ นั่นครับผม ตัวนี้กำลังเริ่มไข่นะครับ รุ่นนี้คือคัดพ่อแม่พันธุ์นะครับ มาครับ มี เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องถามมานะครับว่าเชอรี่สีทองที่ส่งไปทำไมไม่ไข่นะครับ ก็ต้อง คลิปนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ทองแท้นะครับ ตัวนั้นเป็นทองสนิมนะครับ ที่คัดแบบนี้ก็เพราะว่า เวลาลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ มีออเดอร์เข้ามาจะได้จัดส่งให้ บางเจ้าก็ต้องการทองแท้นะครับ บางเจ้าต้องการเปลือกสนิมด้วยนะครับ นี่ครับผม มาครับเข้าเรื่องกันเลยครับ หอยไข่ตอนไหน หอยไข่เวลาไหนนะครับ นี่ครับ ก็ให้สังเกตปฏิทินนะครับ ถ้า ขึ้นว่าหนึ่งค่ำแรมนะครับ ข้างขึ้นข้างลงนะครับ ก็จะ ออกตอนที่ข้างแรมแรมข้างขึ้นนะครับ หอยจะขึ้นไข่เยอะนะครับ ถ้าข้างลงก็ไม่ค่อยขึ้นไข่นะครับ คลิปนี้ก็ตามตำราเลยนะครับผม ตามตำราศึกษา หาข้อมูลกัน ได้เลยนะครับ รีวิวเกษตรยุคใหม่ก็เอา ข้อมูลดีๆนะครับ มาแนะนำทุกท่าน ข้างแรมนะครับ ถ้าขึ้นก็คือหอยขึ้นไข่นั่นนั่นเองครับ ถ้าแรมลงก็หอยจะไม่ค่อยไข่นะครับ จะไข่ก็เฉพาะตัวที่พร้อมที่จะไข่จริงๆนะครับ เขาจะจับคู่กัน ตรงแรมข้างขึ้นนะครับ เป็นความรู้นะครับ แล้วก็เป็นแนวทางนะครับ ผมที่ได้ศึกษามาพอสมควรนะครับ นี่นะครับเขาก็จะเริ่มกินเสร็จแล้วก็จะเริ่มทยอยขึ้น ก็จะไม่รบกวนเขานะครับ เพราะว่าเขาจะตกก็จะปล่อยให้เขาไข่ไปนะครับ นี่นะครับ พ่อแม่พันธุ์สีทองแล้วก็ทองสนิมนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอาเชอรี่สีทอง มาลองผ่าดูนะครับ นี่นะครับ พอขึ้นไข่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ สีทองนี่คือตัวเมียนะครับ ผมจะเอามาผ่าผสมกับสนิมดูนะครับ แล้วก็จะเอาไปฟักเองนะครับ เพื่อศึกษานะครับ นี่ครับผม ทองตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ พ่อแม่พันธุ์ครับ แบบนี้นะครับ เป็นตัวเมียหมดนะครับ ผมจะลองเอามาผ่าดูนะครับ ว่าเขาฟักออกมาลูกเขาจะเป็นเปลือกสีไหนนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงนะครับ เปรียบเทียบ น้ำที่ เลี้ยงแล้วก็สีของเปลือกนะครับ นะครับ ไขข้อสงสัยนะครับสำหรับ ลูกค้าที่ซื้อพ่อแม่พันธุ์ไปทำไมไม่ไข่นะครับ เขาจะมีรอบไข่ของเขาแต่ละเดือนอยู่นะครับ ข้างขึ้นข้างลงนะครับผม รู้แบบนี้แล้วก็สังเกตปฏิทินนะครับ สำหรับคลิปนี้รีวิวเกษตรยุคใหม่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งไว้นะครับ แจ้งเตือนนะครับ นี่ครับผม เป็นสนิมนะครับ บ่อนี้เปลือกสนิมนะครับ แต่ไม่ต้องไปเน้นที่เปลือกนะครับ อย่างที่พูดให้ฟังครับผม เน้นที่สีเนื้อนะครับ เนื้อเหลืองทองแบบนี้ก็คือเชอรี่สีทองนะครับผม นี่ครับผม เราก็จะปล่อยให้เขาไข่ไปนะครับ ไม่ต้องไปกวนเขานะครับ เขาตกใจเขาจะลงกลับไปในบ่อเหมือนเดิมนะครับ ฝนตกก็ลดระดับน้ำในบ่อลงด้วยนะครับ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ กันนอกน้ำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคำถามทุกคอมเมนต์นะครับ เข้ามาเม้นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ นะครับ แนวทางคนเลี้ยงหอย มีอะไรดีๆผมก็จะนำมา ถ่ายทอดให้ฟังนะครับ นี่นะครับ มั่นใจได้นะครับ ต้องการไข่ทองหรือทองสนิมนะครับ สั่งได้นะครับ นู่นครับ เด็กๆกำลังเร่งผลิตไข่ส่งลูกค้าอยู่นะครับ ขอบคุณครับผม